แม่ฮะเมื่อไหร่จะออกมาอุ้ยอุ้ยตกใจว้ายตายแล้วประตูปิดน่ะแม่ยิ่งใหญ่ยังอยู่ในนั้นนะ เนี่ยแล้วเออ อากงฮะมีควายติดอยู่ในบ้านฮะอุ้ยยังจะเปิดไฟไล่ยิ่งใหญ่อีก โอ้ยเจ็บตาฮะ
โอ้ยหนอนับวันขยันหาคอนเทนต์ให้แม่ต๊อบดีจริงๆขณะนี้ก็เป็นเวลาตีสองยี่สิบสองนาทีนะคะแหมเลือกช่วงเวลาซะเลขสวยเชียวตอนแรกแม่ต๊อบมองในกล้องก็นึกว่าเป็นยิ่งใหญ่ค่ะ แต่พอดูเขาดีๆแล้วเอ้านี่มันยายพาโชคพี่นะคุณเขานี่ไม่เคยยอมทิ้งคราบควายนักสำรวจเลยจริงๆค่ะสำรวจทุกอย่างทุกซอกทุกมุมตั้งแต่วันแรกที่มาจนถึงวันนี้ยังไม่หยุดสำรวจเลยเนี่ยไปแล้วจ้ะมุดหายเข้าไปในบ้านพ่อต๊อบแล้วอะอะไรมันจะอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นพาโชคเฮ้ย เอาเอาเงาอะไรโอ้ยยิ่งใหญ่ก็เดินตามเขามาด้วยเหรอเนี่ย
แม่ยิ่งใหญ่เข้าไปได้ยิ่งใหญ่ก็ต้องเข้าได้จิฮัลโหลฮัลโหลอากงอยู่ไหมฮะ
โอ้ยแม่ต้อมหัวจะปวดค่ะยิ่งใหญ่ออกมาอากงเขาอยู่ในบ้านแต่เขาหลับแล้วลูกออกมา
โอ้โหห้องน้ำใหญ่จังเลย
อย่าอย่าอย่านะยิ่งใหญ่อย่าฉี่ในนั้นนะพี่พี่หมาเขาก็อยู่ในนั้นอย่าไปกวนเขาลูกนั่นไงเรียบร้อยเลยพี่หมาเขาตื่นแล้ว
โอ้พี่มิมี่ฮะยิ่งใหญ่ไม่ได้ตั้งใจยิ่งใหญ่ขอโทษยิ่งใหญ่แค่อยากเข้ามาเห็นเฉยๆไม่กวนแล้วฮะไม่กวนแล้ว
โอ้ยออกมาได้สักทีแล้วยายพาอะไรทำไมไม่ออกมา
<laughs> แม่ไม่กลัวพี่มิมี่อย่างที่ยิ่งใหญ่กลัวฮะ
โอ้ยตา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 ยพาโชคอย่าไปกัดเขานะโอ้ยแม่ต๊อบจะเป็นลม
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวแม่พาก็คงออกมาเองนะฮะถ้าเขาเบื่อเบื่อหรือสำรวจเสร็จแล้วอ่ะปล่อยไว้งั้นแหละยิ่งใหญ่ไปเดินเล่นดีกว่าถ้ายิ่งใหญ่ออกมานานๆเดี๋ยวแม่ก็คงออกมาตามยิ่งใหญ่เองแหละนั่นนั่นนั่นยิ่งใหญ่ไปเดินตรวจฟาร์มสักรอบดีกว่าเดี๋ยวแม่ก็คงเป็นห่วงยิ่งใหญ่แล้วก็ออกมาเองแล้วมั้ง
แล้วไอ้เจ้ายิ่งใหญ่เขาก็เดินไปตรวจฟาร์มเพื่อฆ่าเวลาจริงๆค่ะแต่ว่าก็เดินเดินไปแบบน้อยนิดๆนะสงสัยจะเป็นห่วงยายพาค่ะที่ไม่ยอมเดินออกมาจากบ้านสักที
ยิ่งใหญ่ก็เดินออกมาตั้งนานแล้วนะทำไมแม่พายังไม่ออกมาอีกอ่ะโอ้ยเริ่มจะน่าเป็นห่วงแล้วนะเนี่ย
<laughs> ดูเขาสิคะเดินไปก็บ่นไปค่ะ ไอ้เจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็รอแม่อยู่นานนะคะแต่แม่ก็ไม่ออกมาสักทีค่ะพอเวลาผ่านไปสักพักยิ่งใหญ่ก็เลยตัดสินใจกลับไปตามแม่ค่ะ
แม่นะแม่ยิ่งใหญ่จะจำไว้เลยทำไมไม่เป็นห่วงลูกชายคนนี้บ้างเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวเลยนะเนี่ย
ขี้บ่นแหละขี้บ่นเหมือนใครฮะ
เหมือนแม่ไงบ่นให้ยิ่งใหญ่ฟังทุกวันยิ่งใหญ่ก็บ่นเป็นแล้วอะ
<laughs> เถียงไม่ออกเลยฉัน
โอ้ยพี่มิมี่ยังไม่หยุดเห่าเลย อย่างนี้ยิ่งใหญ่จะกล้าเข้าไปได้ยังไงล่ะฮะเนี่ย
แล้วตอนนี้อากงก็ตื่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นมามองกล้องก็เห็นว่าไอ้เจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านแก อากงเขาก็เลยจัดการกดปิดประตูค่ะ
แม่หาเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยยิ่งใหญ่ตกใจหมดเลยว้ายแย่แล้วประตูกำลังปิดแต่ว่า แต่ว่าแม่ยิ่งใหญ่ยังอยู่ข้างในนั้นนะ อากง อากงฮะ อากงฮะ มีควายติดอยู่ในบ้านฮะ โอ้ยเจ็บตา
อากงเขาก็พยายามกระพริบไฟเพื่อไล่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่ากลัวยิ่งใหญ่จะมาป่วนอะแต่ที่ไหนได้รอบนี้ยิ่งใหญ่เป็นเด็กดีจ้ะ ไอตัวซนกลับกลายเป็นพาโชคไปซะงั้น นี่อากงเขาก็เริ่มสังเกตแล้วนะคะ ว่าทำไมยิ่งใหญ่ยังไม่เดินหนีไปอีกอะแกก็เลยเอะใจค่ะ ว่ามีควายติดอยู่ในบ้านหรือเปล่านะ
อากงฮะ เปิดก่อนฮะโหยยิ่งใหญ่ใจคอไม่ดีเลยอากงจะเปิดให้ยิ่งใหญ่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยรอดแล้วแม่เรารอดแล้ว ดีนะเนี่ยอากงยังเปิดให้อ่ะแม่
โอ้ยเกือบไปแล้วแม่พาโชค ดีนะอากงเขายังสังเกตต่อไม่ได้นอนไปซะก่อนนะเอ้า ยังจะหันมามองค้อนประตูอีก
ทำไมประตูมันเปิดปิดเองได้นะ ที่นี่มันลี้ลับจริงๆ
หัวจะปวดรอบที่แปดสิบ
นี่แม่ยังต้องสงสัยอีกเหรอ ประตูที่เนี่ย อะไรอะไรก็เปิดปิดเองได้ตลอดเลยฮะ แล้วแต่อารมณ์เขาเลยอ่ะ พวกเรานี่ออกจากประตูไม่ทันทุกที เราไปกันดีกว่าเนาะ กลับเข้าบ้านดีกว่าฮะ
ไม่ต้องสงสัยหรอก ไปไปกลับเข้าบ้านไปป่วนบ้านแม่ต่อแล้วกัน แม่ออกไม่ได้ ไล่นิดหน่อยก็พอ นิดหน่อยก็พอ เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกัน <laughs> น่ารัก เห็นไหม <laughs> มาแล้วฮะ ยิ่งใหญ่มาแล้วฮะ ไง น่าจะรู้ความอยู่บ้างนะ ใช่ไหมยิ่งใหญ่ เดี๋ยวแม่เขาพักผ่อน พักผ่อน ฟังฟังน่ารักนะ
เหยียบแน่เลย
<laughs>
แน่เลย
ไอ้ไอ้
ไม่รู้เรื่อง
ไอ้ไงวิ่งหนี สวัสดีค่ะ พวกเราคือกาลครั้งหนึ่งฟาร์ม ฟาร์มสำหรับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิต เด็กๆทุกตัวที่นี่จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ หากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนสินค้า หรือสมัครโปรแกรมสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะ สมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัว แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักเป็นการตอบแทน ให้เด็กๆช่วยฮีลใจ สร้างความสุขและรอยยิ้ม แบบที่ต๊อบได้เห็นพวกเขาทุกวันเลยค่ะ ต๊อบอยากให้ฟาร์มนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง และถ้าต๊อบได้รับการสนับสนุนที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เพิ่มเติมได้ค่ะ แม่ต๊อบก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณด้วยฮะ
ที่เอ็นดูยิ่งใหญ่กับพาโชค แล้วก็พี่ๆวัวทุกตัวที่นี่เลยค่ะ